ครับ
หลาย ๆ ท่านอาจจะเริ่มสงสัยว่าอ้าวแล้วเวลา HR เขาทำงานเนี่ยเขาดูจากอะไร
ครับ
เมื่อสักครู่คือเราพูดถึงวิธีการกรอกเรซูเม่ยังไงให้ได้งาน แต่เดี๋ยวอันนี้มาดูมุมของ
ครับ
HR เวลาทำงานบ้างว่าเฮ้ยเวลาที่
ครับ
HR จะหาคนยังไงครับพี่บอลเราใช้กลไกยังไง mechanic ยังไงบ้างครับ
เขาเรียกว่า job post คือโพสต์ตำแหน่งงานที่อยากรับเข้าไป ระบบเองเนี่ยจะไปช่วยจับ map กับชื่อตำแหน่งงาน กับสิ่งที่ผู้สนใจจะสมัคร หรือว่าคนที่ฝากเรซูเม่ไว้เนี่ย
ครับ
จับคู่กันแล้ว ในหมวดลักษณะงานเดียวกันเนี่ยมีใครที่เข้าข่ายบ้าง โดยจับคู่กับประสบการณ์การทำงาน
อือฮึ
หรืองานที่สนใจอยากทำอย่างเงี้ยครับมันก็จะ
ครับ
map มา แล้วจะโชว์ให้เราเห็นว่ามีคนที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงหรือตรงกับที่เราอยากได้เนี่ยทั้งหมด 200 คนเราก็จะเปิดเข้าไปดูได้แล้ว
แปลว่าถ้าเราเป็นคนหางาน เวลาเรากรอกเรซูเม่ถ้าเรากรอกไม่ละเอียดเวลาพี่บอลมาหาก็จะไม่เจอ
ครับ ไม่เจอ
อย่างที่
ทางที่ความจริงประสบการณ์ได้นะ
ใช่ อย่างเช่นที่ต้องกรอกแน่ ๆ เลยก็คือตัว equivalent market position ตำแหน่งในตลาด
ครับ
เพราะว่าในแต่ละบริษัทอาจจะมีชื่อไม่เหมือนกัน
ครับ เรียกไม่เหมือนกันครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าอย่างเวลาที่บอลเขาหาอย่างตำแหน่งอยากจะหา marketing ถ้าเราไม่ได้กรอกใน equivalent market position ว่าเราเป็น marketing เวลาพี่บอลมาหาหรือเวลา HR มาหาก็ไม่เจอนะครับหรืออันเนี้ยน้องๆหลายคนอาจจะไม่ได้มองถึงความสำคัญก็คือตัว
ครับ ใช่
responsibility หรืองานที่เราเคยทำถ้าเราใส่ไม่ละเอียดเวลาที่
ครับ
HR มาหา ก็อาจจะไม่เจอ
ครับ
keyword ในแบบที่เราต้องการ
ครับ ต้องบอกว่ามีทั้ง2ด้านนะด้านที่1ก็คือว่าระบบจับให้ด้านนึงคือด้านที่2ที่คือ
นะครับ
HR เนี่ยกำหนดเข้าไปเองเลยว่าเราอยากได้ประสบการณ์ทางด้านไหนหรืออยากได้เพศไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถดำเนินการได้แล้วก็
ครับ
นะครับ
จะจับคู่ให้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ลึกไปกว่านั้นนิดนึงคือย้อนกลับไปคำถามที่เอ๊ะแล้วพวก
ครับ
skill ต่างๆ
ครับ
ควรใส่ไหม อันนี้แอบให้ดูเลยนะ ในมุมมองที่ HR ทำงานนะฮะ คือบางท่านเวลาเขียนเรซูเม่อาจจะเขียนในมุมตัวเองว่าอธิบายอะไรดี
อืมอืม
อันเนี้ยคือในมุม HR สมมติผมหาพนักงาน ผมอยากได้คนทำ Marketing ที่เจาะจงเลยนะ ขอทำเรื่อง SEO ขอทำเรื่อง Google AdWords ปัจจุบันน่ะ HR เขาสามารถ search เป็นคำได้เลย
ได้เลยครับง่ายมาก
อ่า
นะ
ด้วยง่ายมากด้วย
ฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีคำเหล่านี้อยู่ในเรซูเม่เป็น
ครับ
skill เนี่ยเขาก็จะเจอ
แปลว่าถ้าเราไม่ใส่ ถ้าเรามีเราทำเป็น แต่ถ้าเราไม่ใส่ HR ก็ไม่รู้
HR ก็ไม่รู้เพราะ
เพราะ
ใช่
ฉะนั้นควรใส่
มันก็เลยจะกลับมาที่ตอนที่เราทำ Super Resume ก็อยากจะให้ใส่ข้อมูลให้ละเอียดนะครับแต่ว่าอย่างที่พี่บอลบอกไม่ใช่ใส่เป็นเรียงความ
ครับ
ควรจะเป็น bullet นะ เพราะว่า HR ก็จะอ่านง่าย
นิดนึงอันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตนะฮะเขียนเรซูเม่ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ต้องเรียนว่าที่เราอยากเห็นเนี่ยคือภาษาอังกฤษข้อมูลที่คุณมีเนี่ยก็คือสามารถใส่มาได้หมดเลยแต่ประเด็นก็คือว่ามีหลายท่านที่ผลสอบคะแนนภาษาอังกฤษเยอะมากแต่เวลาที่คุณนำเสนอมาเนี่ยคุณนำเสนอเรซูเม่เป็นภาษาไทยได้ไหมได้นะเยอะด้วย
ผลสอบ โอเค
แล้วก็เราก็เรียกสัมภาษณ์งานมีเยอะเลย
แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเรซูเม่เนี่ยจะไทยอิงก็ได้ แต่ว่าถ้าดีที่สุดก็คือเป็นอิงก็ดี
ใช่ใช่ครับ
นะครับแต่ว่า HR ก็ไม่มองข้ามเรซูเม่ภาษาไทย
นี่ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าในกรณีที่มีในส่วนของตัวคะแนนผลสอบที่มันเป็นตัวชี้วัดได้ชัดเจน
ใช่ใช่ ใช่ฮะอันนี้เป็นตัวอย่างเลยใช่ไหมฮะของ Top Gun เลย
ใช่ครับใช่ อันนี้เป็นตัวอย่างในระบบของเราอย่างเช่นปัจจุบันตอนนี้ครับเรามีคนที่ได้TOEIC 700ขึ้นไปเกือบ 40,000 คน แต่ว่าเกือบหมื่นคนเนี่ยทำเรซูเม่เป็นภาษาไทย
ใช่
ซึ่งตรงนี้ HR ก็ไม่มองข้ามนะครับ
ไม่ได้มองข้ามคือเราก็ยังดูข้อมูลเขาอยู่นะแล้วก็เรียกเขามาสัมภาษณ์ด้วยนะครับ
ครับ ครับ โอเค
นะ